บัดนี้เราก็มาฟังนิทานเรื่องพ่อใหญ่ปรับไหมเท่านั้นแหล้ว อีนางนี่ก็หาเลาะเก็บบักพริกบักเขือไปใส่ป่นใส่แจ่ว พอส่องเบิ่งแล้วก็นั่งยองญ้อลงเก็บบักพริกเก็บไปส่องไป พ่อใหญ่ดิวบัดตื่นเท่านั้นแหล้วบาดนี้
เฮ้ยอีนางมึงเฮ็ดหยังกันน่ะเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้อีนางนี่มาลักบักพริกบักเขือกันนี่
โอ๊ย
ฮะ
ก็ว่ามันบ่มีคนอยู่แหมค่ะ ก็เลยว่าสิมาเอาบักพริกไปตำบักหุ่ง
ว้ายเอาไปได้จังไดคนปลูกอยู่แหมคือว่าสิใหญ่สิโตนี่สิเอาไปจังไดเดี๋ยวนี้มันลักของกันเด้นี่
บ่ อ๋อ ก็บ่ได้ว่าสิลักดอก ก็ว่ามันบ่มีคนอยู่แหม
โอ้ยเอาไปบ่ได้อีนางมันเข้าข่ายลักขโมยเด้นี่ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านเด้อีนาง
ขึ้นฮอดเรือนผู้ใหญ่บ้านเลยบ่ บ่ขึ้นบ่ได้บ่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ต้องขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านกูสิไหมมึงเนี่ยมึงลักของกูเนี่ย
บ่ขึ้นได้บ่ค่ะ บ่ขึ้นได้บ่ ให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดหมดนั่นล่ะ
จังสั่นมึงมีเงินมีคำมาบ่คั่นกูสิไหมมึงนี่
โอ้ ก็มาไร่มานาเนาะ ผู้ใดสิเอาเงินติดถุงมาล่ะเนาะ ก็บ่มีจักบาทแหล้ว
สิเฮ็ดจังไดบาดนี่
บ่ขึ้นบ่ได้บ่พ่อใหญ่เรือนผู้ใหญ่บ้านน่ะ ให้หนูเฮ็ดหยังหนูก็ยอมหมดนั่นล่ะ
แม่นอีหลีตินาง
แม่นอีหลีล่ะเนาะ ให้เฮ็ดหยังก็ยอมหมดนั่นล่ะ
มึงเว้าเองแล้วเด้อ
อือ
ไม่ไม่จั่งซั้นมึงมานี่กูสิปรับมึงเองไปขึ้นไปนาง
เข้าที่พ่อใหญ่ดิวแล้วบาดนี้ เออเป็นไปตามแผนเลาก็พาขึ้นไปปรับไหมเทิงเถียงนาเท่านั้นแหล้วบัดนี้ก็โอ้ย
อีนาง
อ๋อพ่อใหญ่
เดี๋ยวเบาๆเบาๆ
พ่อใหญ่ไปก่อนเด้อ
เอออีหล่าเอ้ย
ย่างลงมาก็จากลากันไปแหล้วมื้อนั้นพ่อใหญ่ดิวเลาก็มานอนสบายใจอยู่เถียงนา
มึงอย่าไปหาลักผู้ใดอีกแล้วล่ะมึง
พอตกบ่ายมาแหล้วบาดนี้ อีนางนี่ก็ย้อนกลับมาอีกบาดนี้ ก็เทิงเก็บไปเว้าเสียงดังดังแหน่จักหน่อย
พ่อใหญ
คือจั่งอ่ยากให้พ่อใหญ่ได้ยินนี่ล่ะ
โอ้ย อีนางมึงมาลักอีกแล้วตินี่อืมเปียงบ่จือบ่จำนะมึงนี่มากูสิไหมมึงนี่จือบ่จำนะมึง
ย่างนำหน้าที่ลี้ที่ลี้ขึ้นเถียงไปแหล้ว
ไปดิ
มาพ่อใหญ่มาปรับมาไหมข้อย
อืมอย่า
ขึ้นไปก็นำกันใหญ่เลยแหล้วบาดนี้ เตียงโยกเตียงควายกันฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ โอ้ย ว่าแม่นฆ่างัวฆ่าควาย
โอ้ย
โอ๊ยพ่อใหญ่เจ้าก็จะแม่นดีเนาะ
เออ มึงก็อย่ามาลักดูหลายอีนาง โอ้ย โอ้ย มันแม่นมักลักของคนหน่อยอีนาง
ตกแลงแลงอีนางก็มาอีกแล้ว สิมาลักผักให้พ่อใหญ่ปรับไหม พ่อใหญ่ก็นอนอยู่ซื่อซื่อล่ะบัดนี้ โอ้ย เมื่อยแรงหลายเลานั่นน่ะ
มาไหมข่อยก่อนเนาะ
โอ้ยอยากได้หยังเก็บเอาโลดอีนางเอ้ยกูบ่มีแฮงดอก
อุ้ย ลุกขึ้นมาไหมข่อยก่อน
โอ้ยมึงอยากได้หยังเก็บเอาโลดอีนางกูบ่มีแฮงสิปรับสิไหมมึงดอกเดี๋ยวนี้
คือว่าจั่งซี้ หึเฒ่าห่านี่จั่งบ่เป็นตาเนาะไปหาลักเอาสวนใหม่ดอก
โอ้